ผมนึกว่าร้อยสิบเก้า
ร้อยยี่สิบพี่ วันนี้เจอพี่เอ็มครับผม นี่ผม เอฟ ซีเอฟ
เดี๋ยว
ซี แอบถ่ายคลิปไว้ก่อน ตามดูช่องเอ่อ
ไปดู
YouTube อยู่พี่อ่า
ในยูทูบ
ไม่น่าวิ่งได้พี่เนาะ
อืม
<laughs>
ต้นยางมันบางอะผมก็เลยเดินมาดูไม่เคยดู แต่หล่อสวย
ล้อสเปคนี้ผมให้น้องมันหยิบจากญี่ปุ่นมา
แพงไหมพี่
เอ่อแสนนิดๆหายากพี่ที่ว่ามันลึกแล้วก็มันมันมันจะไม่ลดเนี่ย
แต่ว่าญี่ปุ่นเขาก็แต่งแบบอย่างเงี้ยนะเหมือนบ้านเราเงี้ยนะแต่ของเขาล้อมันจะล้นแล้วก็โอ้โห
ครับ มันอันนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ทำซุ้มนะ
เข้าเนาะ
จริงๆต้องทำซุ้มมาอีกหน่อยแต่ว่านี่ยังซุ้มเดิมอยู่ แต่คนก็จะมองว่าเฮ้ยมันวิ่งยังไงวะ <laughs> ยางแค่นี้
เสี่ยวจะไม่ไงแต่พี่ไปเยี่ยมอะไรแรงๆเงี้ยโอ้ จะได้ล้อถ้ามันพยายามแตกแล้วไปโดนล้อเงี้ย
แต่วิ่งได้พี่มัน ส่วนหนึ่งช่วงล่างมันนุ่มไง มันก็เลย มันก็เลยจะ soft ลงไปเรื่องเรื่องไอ้นี่ไงพี่
อ๋อ เพราะมันเป็นช่วงลมอะนะ
อ่าครับเป็นลม
ถ้าช่วงล่างมันแข็งมันก็จะน้ำหนักก็จะลงล้อกับยางอย่างเดียว
ลงล้อกับยางอย่างเดียวนี่ผมเติมลมห้าสิบนะเนี่ย
เนี่ยนะ
ครับ เอาเอาแข็งเลยถ้าว่า ถ้าว่ายางไม่แข็งมาก แม็กลงถึงพื้นเลยพี่ ถ้ามันกระแทกกันนะ แต่ล้อชุดนี้ได้มาสวยพี่
ปกติแล้วพี่ขับรถเร็วไหมอะ
เร็วพี่ <laughs> ขับเร็วอยู่
แต่มันช่วยเลย
มันจะ ช่วงล่างมันจะซอฟได้เยอะพอสมควรพี่
อ๋อ นี่อันนี้สูงสุดยัง
ยังครับ สูงสุด สูงสุดก็กระป๋องแก้วเยติตั้งได้เลย
เอาลงกดขึ้นไปเลยนะ
อ่าครับ แต่ว่าต้องรอปั๊มลมนิดนึง อ่า
เอาลงกี่ตัว
ผมผมใช้ปั๊มลม
สิบสองโวลต์
สิบสองโวลต์สองตัว แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้
เป็นของญี่ปุ่นนะนะของเก่าญี่ปุ่นนะนะ
อ่าครับ ของใหม่นี่
ของใหม่มันดีกว่าเหรอ
อ่า ของใหม่มันก็ มันหาสเปคได้ได้ง่ายกว่าพี่เราใช้เยอะเงี้ยครับแต่ของเก่าญี่ปุ่นต้องมานั่งคัดเงี้ย
อ๋อ
แต่นี่ผมใช้ปั๊มลมที่ปั่นกับหน้าเครื่อง ดัดแปลง
อ๋อใช้พัดลมใหญ่เลย
ปั๊มปั๊มลมที่ที่ปั่นกับหน้าเครื่อง แล้วก็ มันก็จะสร้างแรงดันได้ได้ดีกว่า
ถ้าเป็นพัดลมไฟฟ้ามันไม่ค่อย work ใช่ไหมครับ
เอ่อ work ไหมมันก็ ระดับหนึ่งแต่อย่างเงี้ยมันทำงานได้ทั้งวันไงพี่เหมือนปั๊มลมรถใหญ่อ่ะ
อ๋อ
อ่า มันจะปั๊มงานได้ทั้งวัน เต็มก็ ตัดน้ำเหมือนรถใหญ่เลย
กดได้อีกเหรอ อ๋อมีตัวดัดลมด้วย
อ่า อ่ามีตัวตัดลมด้วย <laughs>
โอ้โหราคาเลย อย่างนี้แปลงหมดเยอะไหมถ้าลูกค้าจะทำเงี้ย
อ่าเริ่มต้นเจ็ดหมื่นหน้าหลัง หน้าหลังเจ็ดหมื่น
สูงสุดกันแล้วเลย
สูงสุดก็แสนนิดๆอ่าแสนนิดๆชุดใหญ่เลยพี่
นั่นคือชุดใหญ่เลย มีเนี่ยมีเนี่ยที่แผ่นข้างล่างอ่ะ
แหนบเหลืออยู่สองแผ่นพี่
แล้วก็ใช้ตุ้งลมคุมเอา
อ่าใช้ถุงลมคุมเอา
ทางแล้วก็รู้
ข้างละลูกครับ บางคันบางคันข้างละสองถ้า ถ้าเป็นรถที่ เน้นบรรทุกหนักมากๆ อย่างรถคอก รถคอก บรรทุกหกตันนะผมก็ทำถุงลมไปแหนบบรรทุกไม่มีเลย
อ๋อ พี่ทำรถคอกด้วยเหรอ
ใช่ครับทำรถคอกเลย <laughs> พวกเนี้ย
ไปเลยพี่ ทำไมอ่ะ
นี่เจอพี่เอ็มครับผมพี่เอ็มที่ระเบิด พี่น่าจะมาซื้อของนะครับผมก็มาหาของที่เชียงกงเหมือนกัน
ไปแล้วพี่
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ <laughs>